Hi ทุกคนผมจอแดนครับ วันนี้ครับผมจะมาทำคลิปทดสอบเพื่อนกัน ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราจะขอยืมเงินเพื่อนสัก100-200เนี่ย เพื่อนจะให้เราหรือไม่ ไปดูกัน ทุกคนก่อนอื่นก่อนที่จะโทรไปอ่ะ เราจะต้องคิดก่อนว่า เราจะบอกเพื่อนว่ายังไงดี บอกว่าเราช็อตเหรอ หรือว่าจ่ายค่าโทรศัพท์ดี จ่ายค่าแอปที่ผมสมัครไว้ เอาไงดีวะ หรือว่าสดไปเลยด้นสดไปเลยเนาะ เดี๋ยวขอลองดูคนแรกก่อน โอเคครับ คนแรกครับ ไปดูครับ ผมโทรเลย เริ่มจากเพื่อนสนิทก่อนนะครับ เพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ ก็คือต้านะครับผม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหมต้า
ได้ยินครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานครับ
อ๋อ ทำงานกวนเป้า
ไม่ครับไม่ได้กวนเลย
<laughs> กินอะไรยังครับ
หยอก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 ไม่ได้ไม่กวนไม่กวน
กินอะไรยังครับ กินอะไรยังครับ
เออกินแล้ว ข้าวเที่ยงอ่ะกินแล้ว
อ๋อ อ๋อ ตอนเย็นไปซ้อมบาสใช่ปะซ้อมเปล่าตัดสินบาสใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค เอ้ยเข้าเรื่องกันนะเพื่อน
อืม
คือช่วงนี้ช็อตอะต้า
ครับ
ไอพอดีว่าสมัครไอแอปอะสมัครค่าแอปอะแล้วตอนเนี้ยมันไม่มีเงินจ่ายแล้วยังไม่อยากขอแม่
ครับ
ขอยืมสัก200ได้ไหมเพื่อน
200
ครับสัก200
ได้ไม่มีปัญหา
เอ้ยจริงเหรอ
เอาเลขมาเลยได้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 
คืนสิ้นเดือนนะสิ้นเดือน
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อโอเคต้าเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะเพื่อนขอบคุณมาก
ครับครับผมส่งมาเลยส่งมาเลย
โอเคครับ ทุกคน <laughs> ได้ยืม โอเคครับ คนแรกไปถือว่าผ่านนะครับทุกคนถือว่าผ่าน คนต่อไปครับทุกคน เอาเพื่อนที่ผมไม่เคยพูดคำสุภาพกับมันเลย เจอกันที่ไหนต้องด่ากันทุกทีนะครับ ก็คือปัญญานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองโทรหามาดูไม่รู้ว่ามันจะรับไหมนะ
Okay.
รอรับเถอะรับเถอะเฮีย
A few moments later.
เออว่า
ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอยู่
เล่นเกม
กูขอคุยด้วยสักหน่อยได้ปะ
เรื่องอะไร
เอาเข้าตัวกันนะมึงก็เป็นเพื่อนกูใช่ไหม
ไม่
เอาไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งตัดกันดิ มึงเป็นเพื่อนกูไหมเอากูพูดอย่างนี้มึงเป็นเพื่อนกูไหม
ว่ามาว่ามา ว่ามามีเรื่องอะไร
กูเข้าประเด็นเลยกูไม่อยากแบบอ้อมค้อม
เออ
พอจะมีให้กูยืมสัก200ปะ
200
เออ 200
เออเดือนนี้เพิ่งได้มา
ตอนนี้กูช็อตมากกูต้องใช้ด่วนๆเดี๋ยวกูคืนมึงแบบไอ้ศุกร์นี้เลย
เออ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุณไปเล่นก่อนผมหน่อยผมขอคุยกับเพื่อนก่อนเพื่อนเอาสิ
อ่าว่าไงเพื่อนแบบกูคืนให้ศุกร์นี้เลยกูขอยืมก่อน200ตอนเนี้ยกูต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ว่ะ
ไม่ได้ได้ได้
อ๋อมึงให้ยืมใช่ปะ
เออ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีให้นะขอบคุณมาก
โอเค
โอเคครับ ปัญญาไม่น่าเชื่อนะฮะ เขาเก็บอยู่หอเขาอะเขากินมาม่านะแต่เขาให้ผมยืม200นะทุกคน ผ่านครับสองคนครับถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนะครับ ไม่มีการเตรียมนะครับไม่มีการเตรียมโทรไปเลย ตื่นเต้นเพิ่งทำคอนเทนต์แบบนี้ อันนี้เป็นเพื่อนเก่านะครับตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะครับเป็นเพื่อนสนิทมากๆนะครับ
Okay.
ไอ้จิวนะ ฮัลโหล
โหว่าไง
มึงว่างปะ
ตอนเนี้ยนะ
เออว่างปะ
กินขนมจีนอยู่
มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่จังหวัดเลยปะ
จังหวัดเลยอยู่บ้าน
อ๋อ แล้วทำอะไรอยู่เนี่ยเอ้ยอยู่กินขนมจีนอยู่เหรอข้าวเที่ยงเหรอ
มา เออ เขาเรียก
เออกูขอเข้าประเด็นเลยได้ปะ
ฮะ
กูขอเข้าประเด็นเลยคือกูโทรมาหามึงอ่ะ
อ๋อได้ได้
กู
Okay.
ตอนนี้กูช็อตว่ะกูต้องจ่ายค่าโทรศัพท์
ได้บ้างไงแล้วเท่าไหร่
กูขอยืมสัก200ก่อนได้ปะ
ได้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 
แบบตอนนี้เลยแล้วก็จะคืนให้ประมาณวันศุกร์เนี่ย
อ่ะได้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 
โอ้ยจริงปะให้ยืมจริงปะน่ะ
อืมอืม
ไอ้เหี้ยกินขนมจีนไม่ได้พูดกับกูไม่ได้ โอเค
เอาอันนี้เลยส่งเลขมาเลย
โอเคเพื่อนขอบคุณมาก
โอเคไม่เป็นไร
เออจิว
อืม
กูหยอก
เออเฮ้ยอะไรเนี่ย
กูถ่ายคอนเทนต์อยู่
อ๋อ
กูถ่ายคอนเทนต์อยู่
กูไม่ทันคิดเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงคือคนที่สามนะของคลิปเดี๋ยวมึงรอดูเลย
จริงเหรอ
ขอบคุณมากเพื่อน
เชโดโอเคเพื่อนจัดไป
โอเคเอานี่เลยเอาพิธีกรคู่ผมเลยครับ แทมมี่เดี๋ยวลองโทรไปดู ไม่รู้ว่าจะกวนเขาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเรียนอยู่หรือเปล่า ต้องรอดู ฮัลโหลแทมมี่
ว่า
ว่างเปล่า
ว่างตอนนี้
ทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไร
อยู่หอเหรอ
ใช่
เขาเข้าประเด็นเลยได้ปะ
เออเข้ามาเลย
เออเขาช็อตอะ ต้องจ่าย
แกอัด YouTube หรือเปล่า
ไม่จริงๆต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ ต้องจ่ายค่าโทรศัพท์อะ200เราไม่อยากขอแม่ก็คือแบบว่าคือตังค์ตัวเองหมดอะตอนเนี้ยเออเราไม่อยากขอแม่
อืม
เออขอยืมสัก200ก่อนได้ปะ
ได้แต่ว่าไม่มีตังค์ในบัญชีมีแต่ตังค์สดเงินสด
อ๋อก็คือต้องไปเอาที่หอปะ
Okay.
ใช่
โอ้แล้วถ้าไปเอาจะกลัวไหมกลัวโควิดไหม
เราเสี่ยงกับแก อ่ะ เราเสี่ยงกับแกอ่ะใครจะกลัวใคร
เอาเหรอ เหรออ๋อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเขาขับไปเอาก็ได้เขาไม่กลัวแต่ชนนี้เขาต้องจ่ายก่อน
เออ เราว่ามันแปลก
ไม่แปลกจริงๆเออเดี๋ยวขับไปเอานะ
ๆ โอเค
ขอบคุณครับ <laughs> รู้ได้ไงวะ
โอ้ยเต้
ทำไมอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ มันแปลกยังไงอ่ะ
ดูตั้งแต่แกบอกว่าเข้าประเด็นเลยได้ปะ
เอาเหรอมันดูไม่เนียนเหรอ
ไม่รู้เราทำมันกับแกไง
อ๋อ
แบบว่าถ้าแกมีเรื่องซีเรียสแกจะไม่ขึ้นประมาณนี้ แบบไม่รู้สิมันรู้อะ
อ๋อแล้วสมมติถ้าเขาโทรไปหาคนอื่นเนี่ยเขาต้องเกริ่นว่าไงอ่ะ เขาโทรไปสี่คนแล้วเนี่ย
ไม่เขารู้หมดไหม
ไม่รู้มันปกติเขาไม่ค่อยยืมแหละแต่มันเขาคิดว่าเออเขาคงแบบไม่มีจริงแหละมันก็เลยให้ยืม ขนาดเพื่อนเขามันช็อตนั่นแหละหลายคนเลยที่โทรไปอ่ะ
<laughs> อ่ะแล้วแกเคยขอยืมเงินเพื่อนไหมอะ
โอ้ยน้อยมากมีนับแบบ
แกเออ
น้อยมากเลยอ่ะนับครั้งแบบนับได้เลยอ่ะ เออมันก็เลยงงๆแต่มันก็ให้ยืมนะ ฮัลโหลครับ
โหลครับ
กัน
ว่าไงครับเป้
ทำอะไรอยู่ครับว่างเปล่า
อยู่บ้านครับ
อ๋อว่างเปล่าครับเนี่ยทำอะไรอยู่
ผมว่างว่างว่างล้างอ่างปลาใช่
อ๋อ
ทำไมครับ
คือขอเข้าประเด็นเลยได้ป่ะกัน
ฮะ
ขอเข้าประเด็นเลยได้ไหมที่โทรมาเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
คือเราอ่ะจ่ายค่าแอปไอ ครับทุกคนผมโทรไปหากันแล้วนะครับแต่ว่าผมลืมกดอัดครับเดี๋ยวผมให้ดูแชทนะครับตรงนี้เลย ก็คือกันนะครับก็ให้ยืมนะครับผมโทรไปผมก็บอกว่าขอเข้าเรื่องได้ไหมขอยืม เงินหน่อย200อะไรเงี้ยค่าจ่ายอะไรผมก็ว่าไป ก็คือกันก็ให้ยืมเลยนะครับคือแบบ very good is a nice friend ต่อไปครับจะโทรหาคนสุดท้ายครับผมจะเอาไปเว่อร์เลยจะดึงดราม่าด้วย
Okay.
นั่นก็คือสลันโมครับผมหรือว่าเซนโมนั่นเองนะครับ ไปโทรเลย ฮัลโหลโม ฮัลโหล
เลย
ทำอะไรอยู่
ทำงาน
อยู่ไหนอะ
อยู่หอ เรานี่แหละ
หอใคร หออ๋อหอโมเหรอ เออโมคือเมื่อเช้าที่กูเกิดอุบัติเหตุว่ะ
อืม
ได้ยินปะเนี่ย
มุกบอก
ไม่มุก <laughs> จริงๆ กูขับรถไปอ่ะ เออ แล้วกูไปเหยียบหมาเขาอ่ะ
ฮะ มุกมุกมุก
ไม่มุก คือทุกคนผมเพิ่งโทรไปหาโมนะครับ แล้วเมมผมอ่ะดันเต็มทุกคน โคตรเสียดายอ่ะ ผมโกหกว่าแบบว่า เออผมอ่ะขับรถไปเหยียบหมาเว้ย แล้วแบบว่าเจ้าของหมาเรียกค่าเสียหายจากผม แบบ1,500อย่างเงี้ยผมมีตังค์อยู่แค่1,000ผมยืมมัน500คือโมแม่งให้ยืมเว้ย คือแบบเป็นเพื่อนที่แบบดีมากเดี๋ยวผมให้ดูแชท เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ก็ได้ สุดยอดมากเพื่อน อ่ะ หวังว่าเมมผมจะไม่เต็มนะครับ นี่คนสุดท้ายจริงแล้วครับ ก็คือพี่ฟุกของเรา คนที่อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนได้ไปดูตอนผมไปสอบใบประกอบ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
พี่ฟุกว่างเปล่า
ตอนนี้ผมไม่ว่างแล้วครับคุณน้องเต้
อ่ะทำไมครับ
ผมกำลังจะลาบเป็ดครับ
โอ้ยคุยกับผมสักแป๊บนึงก่อนดี
เรื่องอะไรครับ
ผมอันนี้อ่ะพี่เมื่อเช้านี้ผมเกิดอุบัติเหตุ จริง
เป็นอะไรมากไหม
ๆ ผม <laughs> อันนี้คือเป็นห่วงใช่ปะไม่ผมไม่ได้เป็นไรแต่ผมอ่ะผมไปเหยียบหมาคนอื่นอ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเหยียบหมาคนอื่นแล้วหมาเขาอันเนี้ยแล้วคราวนี้ผมต้องจ่ายค่าเสียหายอะพี่ฟุก
แต่ค่าเสียหายเขาเรียกเท่าไหร่
เขาเรียก1,500แต่ว่าผมอ่ะตอนนี้ผมมีอยู่1,000เออแล้วคราวนี้ผมเหลืออีก500ผมจะมายืมพี่ฟุกก่อนได้ไหม
เอาตอนไหนตอนนี้เหรอ
พี่ฟุกสะดวกตอนไหนอ่ะ
ส่งเลขบัญชีมาก็ได้เดี๋ยวโอนให้
อ๋อโอเคครับแสดงว่าพี่ฟุกให้ใช่ไหมให้ยืมใช่ไหม
เออให้ยืมก่อนก็ได้
โอ
ขึ้นวันไห้น
คืนไม่เกินวันศุกร์นี้ครับ
ครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> คือเขาไม่ได้คิดเหรอวะเขาไม่ได้คิดไต่ตองเหรอหรือว่าเขาไม่ได้สนใจ ว่าเอ๊ะกูไปเหยียบหมาได้ไงวะเออแล้วเขาคิด คือแบบ สงสัยพี่ฟูแบบเชื่อผมไงไม่ได้สงสัยในตัวผมไง ดีครับทุกคน ดีครับเพื่อนทุกคนคือให้ผมยืมหมดทุกคน คือสุดยอดมากครับ รู้สึกปลื้มผมไม่เคยทำคอนเทนต์นี้เลยไงทุกคนปกติผมก็ไม่ค่อยยืมตังค์ใครด้วยนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งมั้งที่แบบเพื่อนให้ยืมอะไรแบบนี้ นะครับ
Okay.
ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่าแกล้งเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย